สภาพภูมิอากาศเป็นการวัดอย่างหนึ่งของรูปแบบค่าเฉลี่ยของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ ความชื้น ความกดอากาศจากน้ำฟ้า ปริมาณอนุภาคในบรรยากาศ และตัวแปรทางอุตุนิยมวิทยาอื่น ในภูมิภาคหนึ่งในช่วงเวลานานนะครับ ภูมิอากาศแตกต่างจากสภาพอากาศคือ ที่การนำเสนอสภาพขององค์ประกอบเหล่านี้ และการแปรผันในระยะเวลาสั้นๆ ในพื้นที่ที่กำหนด ภูมิอากาศของภูมิภาคหนึ่งเกิดจากระบบภูมิอากาศ ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า องค์ประกอบครับก็คือ หนึ่ง บรรยากาศ สอง อุทกบรรยากาศ สาม เยื่อแข็ง สี่ เปลือกโลก และก็ ห้า ชีวมณฑล สภาพภูมิอากาศ ณ จุดใดจุดหนึ่ง จะได้รับผลกระทบจากตำแหน่งละติจูดบนพื้นโลก ภูมิประเทศ และระดับความสูงที่จุดนั้น
โครงสร้างแบ่งตามอุณหภูมิ หนึ่ง โทรโพสเฟียร์ คือบรรยากาศชั้นล่างสูงสุดจากผิวโลกถึง แปดสิบห้า กิโลเมตร มีอิทธิพลต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมมากที่สุด อากาศที่มนุษย์หายใจเข้าออกไปคืออากาศชั้นนี้ เมฆ พายุ ลม และลักษณะอากาศต่าง ๆ เกิดขึ้นในบรรยากาศชั้นนี้ อุณหภูมิจะเปลี่ยนแปลงบ่อยครั้งและรวดเร็วกว่าบรรยากาศชั้นอื่น ๆ อยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงสิบ กิโลเมตร โดยอุณหภูมิจะค่อย ๆ ลดลงตามความสูงเฉลี่ยกิโลเมตรละ หกจุดห้า สอง สตราโตสเฟียร์ คือบรรยากาศชั้นที่สอง มีระยะตั้งแต่ความสูง สิบ กิโลเมตร จนถึง ห้าสิบ กิโลเมตร เครื่องบินจะบินอยู่ในชั้นนี้ มีอากาศบางเบา เมฆน้อย เนื่องจากปริมาณไอน้ำน้อย อากาศไม่เปียปวน อากาศไม่แปรปรวนบ่อย มีแก๊สโอโซนมาก มีความชื้นต่ำมาก มีปริมาณของฝุ่นละอองน้อย ดูดกลืนรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ไว้ป้องกันอันตรายแก่พืชและผิวของมนุษย์ เครื่องบินมักบินในตอนล่างของชั้นบรรยากาศนี้เพื่อหลีกเลี่ยงสภาพอากาศที่รุนแรงในชั้นบรรยากาศโทรโพสเฟียร์
เมโซสเฟียร์ คือชั้นบรรยากาศที่ชั้นที่สาม มีระยะตั้งแต่ความสูง ห้าสิบ กิโลเมตร จนถึง แปดสิบห้า กิโลเมตร ซึ่งอุณหภูมิจะลดลงตามลำดับความสูง และเป็นชั้นสุดท้ายที่มีสภาพอากาศเหมือนชั้นโทรโพสเฟียร์กับสตราโตสเฟียร์ เมื่อมีวัตถุจากอวกาศตกลงมาบนผิวโลก เมื่อถึงชั้นบรรยากาศนี้จะถูกเผาไหม้ก่อนถึงพื้น สี่ เทอร์โมสเฟียร์ คือชั้นบรรยากาศชั้นที่สี่ที่อยู่ระหว่างความสูง เก้าสิบถึงแปดร้อย กิโลเมตรเหนือโลก ในชั้นนี้ปฏิกิริยาทางเคมีของแสงทำให้ก๊าซต่างๆในชั้นนี้แตกตัวเป็นไอออน จึงอาจเรียกว่าไอโอโนสเฟียร์ พบว่าบรรยากาศชั้นนี้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นตามระดับความสูงประมาณ สองร้อย กิโลเมตรจากผิวโลก จะมีอุณหภูมิสูงกว่า ห้าร้อย องศา และที่ระดับความสูง เจ็ดถึงแปดร้อย กิโลเมตร จะมีอุณหภูมิสูงกว่า หนึ่งพัน องศา และสามารถเพิ่มสูงได้ถึง สองพัน องศา ที่อุณหภูมิสูงขึ้นก็เพราะบรรยากาศชั้นนี้มีการดูดกลืนแสง ยู วี ห้า เอ็กโซสเฟียร์ คือชั้นบรรยากาศชั้นที่ห้า มีระยะตั้งแต่ความสูง ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลเมตร จนถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตร เป็นชั้นบรรยากาศที่อยู่สูงที่สุด และกินพื้นที่ไปจนผสมรวมกับอวกาศ มีก๊าซไฮโดรเจนและก๊าซฮีเลียมเป็นส่วนประกอบที่สำคัญ แต่มีอย่างเบาบาง
องค์ประกอบของภูมิอากาศ ได้แก่ หนึ่ง อุณหภูมิ ความกดอากาศ ลม ความชื้น หยาดน้ำฟ้า ปัจจัยที่มีผลต่ออุณหภูมิ คือ ระดับความสูง ละติจูด ระยะห่างจากทะเล กระแสน้ำในมหาสมุทร พืชพรรณ อุณหภูมิมีการเปลี่ยนแปลงแบบรายวัน รายปี และตามฤดูกาล ความกดอากาศ เมื่อความกดอากาศสูง อากาศจะเย็นและแห้ง ท้องฟ้าแจ่มใส เมื่อความกดอากาศต่ำ อากาศร้อนและชื้น มีเมฆมากและฝนตก ลม สาเหตุการเกิดลม มาจากความแตกต่างของความกดอากาศ แรงโคริโอลิสที่ทำให้ลมเบนทิศ แรงเสียดทานที่ลดความเร็วลม และประเภทของลม มีลมประจำถิ่น ลมมรสุม ลมท้องถิ่น ความชื้น ความชื้นสัมพัทธ์ คือปริมาณไอน้ำในอากาศเทียบกับปริมาณไอน้ำสูงสุดที่อากาศรับได้ จุดน้ำค้าง และผลกระทบต่อความรู้สึก หยาดน้ำฟ้า ได้แก่ ฝน หิมะ ลูกเห็บ น้ำค้าง เมฆคะนิ้ง
การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ คือการเปลี่ยนแปลงในภูมิอากาศทั่วโลกหรือระดับภูมิภาคเมื่อเวลาผ่านไป มันสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในความแปรปรวนหรือสถานะเฉลี่ยของบรรยากาศ เมื่อเทียบกับแกนเวลาในช่วงระยะเวลาหลายทศวรรษจนถึงหลายล้านปี การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจเกิดจากกระบวนการภายในสู่โลกจากแรงภายนอก หรือเมื่อเร็วๆนี้จากกิจกรรมของมนุษย์ค่ะ